นี่ครับสามดอกสามดอกว่าหันนี่ โอ้ ปลา ดอกยางงามเลยต้นนี้ไหม พูดน่ะ ปลาเป็นตะแกรงเสียบเลย เอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา โอ้ยดอกใส่ทั้งนี้โอ้นี่หอบออกมาแล้ววันนี้ โอ้น่ะดอกงาม
อุ้มหน่อย
ดอกใหญ่ๆเลย สวัสดีครับ พบพ้อกันกับวิถีชนบทคนอีสานอีกครับมื้อนี้ ก็สิพาพี่พน้องเขาดงเขาป่าหาเก็บเห็ดเผิ่งทามอีกเนาะครับมื้อนี้เพราะว่า สิไปหาเก็บเห็ด เขาไข่เห็ดปวกเห็ดหยังกันเข้าไปในดงแห้งๆเนาะครับก็อวยออกมา เก็บเห็ดเผิ่งทามอีกสักก่อนครับมื้อนี้ ก็ไปลุ้นไปเมืองนำกันคือเก่าแล้วครับว่า สิหมานหรือบ่หมานเนาะครับ เมื่อวานนี้ก็ ถือว่าหมานหลายเติบอยู่ครับเมื่อวานนี้ มื้อนี้มา มานำกันหาหกคนนะครับมื้อ มื้อนี้นะครับ ก็ไปลุ้นไปเมืองนำกันครับ
นี่บ่ทันได้หาอีกเด้
ครับนี่เขามากับพ่อแล้วครับดอกแรกครับดอกแรกแหกมันงามๆเลยครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกันงามซ้ำเลย อ่าดอกงามๆเลยครับมื้อนี้ เพิ่น
เอามาได้สามดอกเรียงกันเลย เอ้า
ครับดอกแรกแหกมันครับ
อืม
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดอกนี้งาม งามๆครับขาใหญ่ๆเลยมื้อนี้มื้อนี้ได้ดอกงามอยู่ มันสิมีดอกเดียวนี่ดอกดอกงาม ครับ ดอกที่สองครับ พอทีละดอกกระจายไปทีละดอกนะครับ นี่ ครับดอกซ้ำหมู่ว่านครับจีจีซ้ำซ้ำกันเลยกับหมู่ว่านนี่ แล้วนี่อีกดอกหนึ่งครับนี่ อยู่ในเอายาก นี่ครับ อีกกีหนึ่งพุ่นอีกสองกีอยู่ทางพุ่นครับ นี่ครับ อยู่ไกลเนี่ยเดมือบ่ถึงพุ่นพุ่นละ นี่ครับ สองดอก สองกีน้อย
ดอกไม่ง่ายดอกค่อยดี
เฮ้ยนี่บ่อยู่
นี่อยู่หัวทางเลย
นอกๆเลย อยู่นอกๆเลยอีกดอกหนึ่ง
อยู่รอหัวทาง อืม
อยู่เดินเดินอยู่ทางยางเลย
เออ ใบตองนี่แม่ทุ่งยางเนี่ย แล้วคนสิบ่คนหาซองเตาอุ้มบุ้มหลัง มันอยู่ห่างๆเออดอกมัน้
ใส่ได้จักดอกแล้ว โอ ดอกงามเลยพุ่นพุ่น มีแต่ดอกงามๆนี่ใส่ถุงคือว่าใส่กระตา
ข่อยสิเอาเปลี่ยน
บ่มีกระตา
พุ่นน่ะโอ้มันสิได้
กับตากับเล่า ข่อยสิเปลี่ยนให้เล่าใส่ตาอยู่
สิได้เครื่องถุงแล้วต้น
แสดงว่ามันบ่มันมันมันบ่มักอยู่หก
พุ่น
เออข่อยสิ
คือกันเด้
เอาเอามาใส่ตา
เอาถุง
มันมักอยู่หุ่มๆจังซี่วะ
บัดเอามาใส่ตา
เออข่อยสิเอาถุงข่อยสิให้พ่อบักทอบใส่ตา
เออมันมักอยู่จังซี่วะค่อยเข้าใจ
เออ
เราหาหมานกว่าข่อยเอาพ่อจะเอาใจของเจ้าเอาถุงมาให้ข่อยข่อยบ่ได้
ดอกดอกดอกจังสีหวานดี เอาใส่ตามันจังบ่เปื่อยเออใส่ตาเจ็บใส่ตามึงได้หลายปานใด
เออ ถือตาแล้วได้หลาย ไม่ได้ยัง
งาม
งามบ่แบบนี้
งามตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเจ้ามาถ่ายรูปมันข่อยว่ามันบ่งามเด้อข่อยเลยบ่เลือก
ดอก กำลัง ดอกกำลังแข็งแข็ง
เออ
ดอกกำลังแข็งแข็งแกงหวานหวานตัวนี้พูดน่ะ
เออ
เดี๋ยวเราได้แต่ดอกใหญ่ๆ
เออแล้วได้แต่ดอกใหญ่ๆ
บ่ดูเอา
อืมแต่พ่อเดียวเห็นเด้อ <laughs> ดอกใหญ่เลยแนม
ข่อยเลี้ยวหา
เอาได้
เห็น
บ่เห็นนะข่อย
เยอะติ
อืมตัวดอกสำนีที่ล่ะมันกำลังตุ่มๆ
เออเอามาบ่
อันนี้ติเขาเอาซ้ำนี่ติ เอาบ่ฮู้เด้นี่
หาสอง
นี่ดอกหนึงนี่ดอกหนึง <laughs> นี่
แต่ลูกสองเลยบ่
น่าเห็นว่าน่ะ
นี่
มันมันอุ้มนี่มันหลายไหมข่อยว่ามัน
โอ้ยน่ะลูกแม่
นี่
เออโอ้ยงามเลยว่ะ
นี่
สายเย็นดอกงามบ่ได้สองสามดอกเลย
อืมดอกเด็กกี้เด็กกี้
ตรงมุมตุ้มดีเลย
หมู
ได้ดอกกี้ได้ดอกกี้
ดอกจี
ดอกจีดอกจี
นี่
โอ้
นี่น่ะมุมนี่นะมุม แล้วตั้งนั้นข่อยอะ
ใช่
นี่นี่
โอ้ใช่
นี่ นี่อยู่ในมันอยู่ในในนี่
โอ้มันอยู่ในปูนน่ะนั่น
เออเปิดก่อนเปิดก่อน
มันอยู่ในหลุม มันอยู่ในหลุมต้นไม้
นี่
นี่มันอยู่ในหลุมแบบนี้
นี่ เออพี่
นี่มันอยู่ในหลุมแบบนี้
เปิดหา
อยู่ในหลุมเลยบ่หลุมต้นไม้ มันอยู่ในหลุม
เอ้ยนี่ดอกหนึ่ง <laughs> เดินเดินนี่ไหม <laughs> นี่นี่
ถ้าเหยียบจะพ่อข่อยเหยียบโอ้ยดอกทอนี่
นี่ โอ้
ข่อยบอกนอนเก็บ
ดอกทอนี่น้อยนี่
โอ้
เลยวะ
ข่อยบ่เห็น
โอ้ แนมไก่แนมไก่
คักแน่แต่ว่า
ใส่ใส่ใส่ดอกงามบ่โอ้ดอกบ่งามเลยต้นนี้แม่ อยู่นอกๆนี่นี่
นี่อยู่บักนอกเลย
อยู่นอกๆเลยนี่ โอ้ยออกไปทางบาน
ออกสีเถาแล้วแต่ว่ามันก็แกงได้
อืม
เอาใส่ตาเจ้าก็ได้ตัวแถวะนั่นเอาใส่ตา
ใส่คือว่าหลายแท้ เฮ้ยโอ้ใส่ใส่มึง
คุณก็ข่อยใส่อันนั้นเหรอ
โอ้มีแต่ดอกกำลังตุ่มๆงามๆตัวนี้
ก็ข่อยใส่ตาเหรอหมู่วันบาน
ใส่ตาอยู่ทางไหนตา
อยู่ฝุ่นอยู่ขานอุ้ม
ว่ามันเต็มตาแล้วบ่ ใส่ทางนี้โอ้นี่หอบออกมาแล้ววะนี่ โอ้น่ะดอกงาม
อุ้มหน่อย
ดอกใหญ่ๆเลย
พ่อยนี่น่ะพ่อยของบ่า
นี่นี่สิเต็มตาแล้วตาหนึ่ง
ใส่พ่อยไหน
เอาอยู่ในมือมาใส่ตาก็เต็มหมดตัวน่ะ ใส่ตาได้หลายกว่าหมู่บ้านนี่
บ้านนี้ก็อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สี่กับตาอยู่นี่
บ้านนี้พ่อยกับมาหาน้ำ
เอ้ยมีแต่พูนมันๆตัวนี้แม่ พุ่นน่ะ นี่ตานี่
เดี๋ยวเอาตาอย่าลิ้นมาอีกตา
เกือบเต็มเลยนี่ ตานี่ ตานี่เลย
ตานี่ก็ได้หลายนี่นี่นี่
ตานี่ ตานี่หน่อยกว่าหมู่ตัวมีแต่ดอกตุ่มๆ
นั่นน่ะ
มีแต่ผู้มันหมาน
กูยางน้ำ
มาบ่ทันโดนปานใดดอกนี่
บาน
มีแต่ผู้มันหมาน อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ยสองดอกสองดอกโอ้ ดอกบักงามเลยวะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน โอ้ยอยู่มืดนี่ ดอกตุ่มๆงามๆครับ สองดอกสองตุ่ม นี่ครับสามดอกสามดอกว่าหันนี่
เดี๋ยวเจ้าอ่ะ
แมนสามดอกตุ่มๆเลยใส่ใส่ โอ้ ปลา
เดี๋ยวถามพี่
ดอกยางงามเลยต้นนี้ไหม พูดน่ะ ปลามันตะแกรงเสียบเลย เอาเก็บเอา
หายยังไป
<laughs> เก็บเอาเก็บเอา โอ้ยดอกงามๆเลย ใส่ทั้งนี้อยู่ใส่ ใส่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  ใส่ล่ะ
นี่นะลุงมาค่ะ
ใส่
ย่างงามไม่หลายดอก
โอ้ยคือเป็นแต่อยู่ในแท้
นี่
เฮ้ย
นี่ข่อยว่ามันดอกงามหุ่นข่อยเอาอยู่หัน
โอ้ยดอกบักงามเลย
เออหุ่นเห็น
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออ
เอาเก็บเอา
อุ้ยดอกงามคักสี่ดอกแล้วอุ้มนี่ หลายคัก หลายคักหลายแน่
ปาด
หุ่นทางหุ่นก็ได้สี่ดอกห้าดอก
เก็บแล้วบ่
เออ
ปาดหมานหมานหมาน
หมานหมานค่ะ
โอ้มีแสดงว่ามีแต่ภูมันหมานต้นมันนี่
ดอกจิ๊ก
นี่อีกดอกหนึงนี่
พุ่นลุงได้อีกแล้ว
โอ้อุ้มอุ้มเดียวกัน
ว่าอุ้มไหน
อุ้มนี่มีแต่ดอกงาม
เออ
ๆเนี่ย มีแต่ดอกงามๆเลยครับอุ้มนี่ เอา ตื่มกันหลายเรื่อย
ตื้มกันไปเรื่อยๆ
ๆนี่อีกดอกหนึงครับนี่อีกดอกหนึง
ลุงไม่ปล่อย
อยู่อยู่เงาไม้ เงาไม้เงาไม้โอ้ยเอาจังไดล่ะบาดนี้ เกิดอยู่จังซี่ก็เอายากแล้ว
อย่างแล้วอยู่ในเงาใหม่เนี่ย โอ้โหดอก
ห่วย
เสียศูนย์หมดเลยวะ โอ้โอ้โอ้
กระเด็นเลย
อุ้มนี่มันเกิดหลาย
โอ้ดอกเสียศูนย์หมดเลยโอ้แตกหมดเลย
พุ่นทั้งนั้นก็คุ้มเอาอยู่พุ่นอยู่อยู่เงาไม้กันโอ้โหเกิดจะนำเงาไม้
เงาใหม่
เป็นจังซี่
เออ
เทียเสียวได้บีบจนเละ เกิดจะนำเงาไม้
มันจะเกิดหลายอยู่บ่ เงือดเงือด
โอ้ยขามมาบางหันนี่แม่เกือบมันเหยียบแล้วนี่
หันเนี่ย
บ่เห็นเห็ดเกือบมันเหยียบเห็ดเละตัวนี้ เก็บเอาเลย
งามคัก
เก็บเอาเลย
นี่นะ
โอ้ยขามมาเกิดมันเหยียบเนาะ
เออเหยียบแม่นเหยียบนะลุงว่ากันยางค่ะ
พี่อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งโอ้โอ้นี่สองดอกสองดอก โอ้ดอกหนึ่งบักงามเลยมิตรว่ามิตรดอกงามๆนั่นล่ะ อยู่นี่ลืบๆพี่
เออนี่ล่ะมันอยู่น้ำปลาขาว
นี่ นี่นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่ล่ะมันอยู่น้ำปลา
โอ้แมงกินขา
เออป้าที่อยู่ดีเว้ย
แมงกินขาครับสองดอกครับมองนี่สองดอก
เอาน่ะลูก
ใส่มึงกันนะดอก อืม มึง
แปลก
มีมีสองดอกอยู่หัว
เออ
กระต่ายวะ
คือ
คือหัวกระต่ายนี่
คือค่ะ
อืมเห็ดแปลกๆเนาะ
เออเห็ดแปลก
อืมถือว่างามอยู่
ๆเฮ้ยแม่นเลขสิออกน้ำเห็ดว่ะ
เอาออกอีหลีเด้
เออเห็ดเด้นี่
ค่อยค่อยเก็บได้มันมันมีศูนย์หก
นี่นี่
อืม
อุ้ยบ่แม่นมีเลขอยู่ข้างล่างพร้อมบอกว่า
ค่อยเก็บอันอันดอกหนึงได้มีมีเลขเขียนมานำศูนย์หกตัวงวดต่อไปออกศูนย์เก้าวะศูนย์หกศูนย์เก้ามันมันกลับ
อันนี้ให้
โอ้อยู่นอกๆเลยพุ่นน่ะอยู่เดินๆเลย
อยู่เดินๆเลยวะ
มึงแน่ล่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
ดอกตุ่มๆมันมาเก็บเอา
ดอกจุ่มๆเลย โอ้ย จังไดมาเกิดงามแท้
ออกมา ออกมาเด้อเขาสิไปเหรอ
พอแล้วพอแล้วนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ตุ่มๆคือเก่าพอแต่ดอกตุ่มๆโอ้นี่ดอกหนึ่ง <laughs> พออีกแล้วดอกหนึ่งนี่ โอ้ยคือมันย่างหนีเนาะนี่เนาะ เกือบย่างหนี นี่ซ้ำดอกนี่ดอกซ้ำนี่ละ
ไหนวะ โอ้งามอยู่ตัน
ดอกงามอยู่
นี่นะเอา
โอ้นี่เต็มตาเหรอ อ่าเต็มตาแล้ว
หมูหมาทำมือนี่
อืม ทั้งนั้นดิ โอ้สีแดงสามคนเด้อบันมื้อนี้ มื้อนี้สีแดงแรงดีสามคนมื้อเด้อบัน โอ้ยดอกงามงามงามดอกงามๆเลยนี่
เนี่ย นั่น
มาเก็บเอานี่
พ่อพ่อเก็บเอาซะมึง บ่มึงขอเอาซะ
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาของกูหลายอยู่
นี่
ไปกันหลายแล้วเด้อ
เอาไปเลย
เอาไปหลายๆโลด <laughs> ดำคือลืออยู่นี่เจ๊งจุดเป็นแปลนนี่ไหม
เออ ดอกลือเลยหวาน
นี่ไหม เออ
คืออยู่นอกแต่ว่า
<laughs> บ่มีแนวบังซ้ำ
เออ เกิดนอกสิ
โอ้ยตานี่ก็เต็มแล้ว
เออ
ใส่
นั่น
โอ้นี่มันมันอยู่บังๆเนาะเก็บเอาแม่
เออไปเอาเก็บเอาไหมฮันจ้า
ห่วยโอ้มันอยู่บังมันอยู่บังนี่
เออมันอยู่บางดอกงามอยู่แข็งแข็ง
นี่ ดอกตุ่มๆงามๆละ
อืมสามจีเลย
อยู่ในครับมันจีแฝดสามสามดอกน้ำกัน แฝดสาม
สามดอกเลย
ดอกงามอยู่อ่า
ไปบ้าน เอาเอาตาเนี่ย
เออออกมาลด
หมดออกไปพอได้
นี่มันอยู่ในครับมันออกเขาออกกันยาก
ได้อุ้มปลาใหม่พุ่น ไปบ้านออกไปบ้าน อยู่ดีอยู่นอก
เออนี่ พ่อทีละกี้ครับ อยู่อยู่ห่างๆอยู่กระจายกันไป อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ยสองดอกเข้ามาแล้วพ่อเป็นสองดอกเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆครับ กำลังพ่อดีๆครับ แล้วครับนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ใกล้ๆกัน ครับกำลังแกงพอดีๆสองดอกครับอุ้มนี่ นะครับกสิขามทางขามน้ำกลับไปหาทางอีกทางหนึ่งนะครับ ก็พื้นที่น้ำหน่อยๆเป็นหาปลาดีดีดอก ปลากระหลายอยู่ หมู่บ้านก็มีคนมาตึกแหเนาะครับ ตึกแหอ้อมดังก็ได้หลายอยู่ สำหรับผู้ที่มันหาปลาเนาะครับ คือสิมีแต่ผู้มันหมานเนาะ
นี่เบิ่งเนี่ย มันมันมัน ไปบ้านนี่สิไปทางไหน
มีแต่พูด เกือบเต็มตา
ทุนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบันไปหมังไม้บัน
ไป
นี่
พุดโด
อยากมอง
โอ้ตานี่ไหม สามโมงครึ่ง
เอาอันสิแก้รถกว่านี้ได้ยังไง
ได้
อาหารมันติด
อืมนี่มีแต่ดอกงามๆ
เดี๋ยวจะเฝ้า
ตาใหญ่กว่าหมู ตาใหญ่กว่าหมูเกือบเต็ม
นี่ตานี่เลยบ้าน
ไป ก่อนหาเก็บมันเต็มตาก่อนบัด
นี่ตานี่ นี่ตานี่บ้าน ตานี่ก็เต็ม
นี่ก็อยากออกคลิปน้ำเขา ไทยเนี่ยไทยเนี่ย ผู้ตาดีใช่ล่ะ
นี่จีน้อยๆนี่
อู้ นี่น้อยอยู่แต่มันเด่นงามตัวนี้
คู่เดียวกันนี่พี่ไอ้นี่
งามอยู่ใช่ล่ะ
เงาเงาไหม
โอ้นี่ นี่ผูมัน
ไอ้คู่มัน
ผูมันมาเกิดทั้งนี้ดอกซ้ำกันเป๊ะปานฝาดปานฟ้าแฝด
บ้านฟ้าแผด
โอ้ เนมมาแต่ไกลๆกับพ่ออีกกีนึงครับ
เป็นไปเก็บอยู่เลยเห็นมันถอดเลย
กำลังตุ่มๆขึ้นเนาะ ตุ่มๆอีกสามดอกครับ นี่อยู่เป็นหมู่สามดอกเลยครับ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดึงยาก ดึงยากเอา กับตุ่มๆสามดอกครับน้ำกัน พุ่นครับอีกตุ่มหนึ่งอยู่ทางพุ่น โอ้อยู่ในครับ ในครับในเนี่ย เมบเข้ามาเลยครับ เมบหลอดอุ้มเข้ามาเอาจังใด นี่ ใส่ล่ะ กลับมาหาหมู่ดอกคือเป็นตะมวนแท้ คือเป็นตะหลายแท้ใส่ คือทวงคักทวงแน่แท้
คุณ
เฮ้ย
อุ้มเหล็กใครไม่ที่แรกข่อยว่าจะบ่ได้อะ
อืม
อุ้มห่างๆอุ้มห่างๆอุ้มห่างๆไหม
เฮ้ยนี่บ่ อืม อุ้มนี่มาหมู่บ้านอยู่ซั่น
เออ
ย่างผ่านซื่อๆอุ้มนี่
ข่อยนึกว่าจะบ่ได้แล้ว
ที่หาสองรอบเลย
โอ้
นี่นี่นะลุงบ้างข่อยเอาอยู่หมองหันแหงงามค่ะอยู่นอกนอก
เออนี่ ดอก ตุ่มๆเลย
เออ
โอ้คือเป็นตะมวนแต่สวดๆอยู่เว้ย นี่ครับจีหนึ่งจีหนึ่ง โอ้อยู่ในคักในเนี่ยเหมือนเอายากๆเออพุ่นอีกจีหนึ่ง ในใน นี่ครับสองจีสองตูมน้ำกันงามๆดอกงามๆเลยแน่นๆแน่นๆแก่นๆ
ในแรงเลยนะพ่อ
นี่อีกดอกหนึ่งครับ ก็สิตาดีแท้ใส่ล่ะ
ยานไหนนี่ดอกนอก
เฮ้ยเก็บเอาแม่
เก็บเอา
เฮ้ย โอ้นี่ซ้ำกันจนกับดอกว่าหั่น
เออมันเป็นหมู่เดียวกัน เออ เก็บไปเก็บมากะสิว่ามีกะตาใส่ เย้ย
พูดนะสิเต็มแล้ว
เก็บไปเก็บมา
ครับก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับเก็บออกจากกระตากะมันคือเก่าครับ ได้หลายกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งเนาะครับได้หลายกว่าเมื่อวาน ครับมีแต่ดอกส่วนมากมีแต่ดอกตุ่มๆแหละครับตุ่มๆงามๆแหละครับ ขาใหญ่ๆแกงหวานๆนะครับ สรุปแล้วมื้อนี้ก็มานะครับ มื้อนี้ก็คือสิขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้คือเก่าแล้วครับครับพบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ครับก็ขอสวัสดีครับ